ก็ขอกล่าวสวัสดีผู้เล่นเกนชินทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับในวิดีโอตัวนี้ผมจะพามาเก็บต้น Naku Weed นะครับ นี่นะครับต้น Naku Weed โดยที่ต้น Naku Weed เนี่ย จะเอาไว้ใช้ผ่าน quest โลกบาง quest ใน Inazuma นะครับแล้วก็ต้น Naku Weed เนี่ยจะใช้เป็นวัสดุในการเลื่อนขั้นตัวละครโยอิมิยะที่กำลังจะเข้า ถัดจากตู้ของอายากะนะครับ โดยที่ต้น Naku Weed เนี่ยสามารถหาได้จากทั้งสามเกาะใน Inazuma ที่เปิดอยู่ใน patch สองจุดศูนย์ นะครับณปัจจุบันที่ผมกำลังอัดอยู่แล้วก็สามารถหาซื้อได้จากร้านขายของชำอีกห้าต้นนะครับที่อยู่ตรง warp ตรงนี้ใน Inazuma นะครับตรงนี้นะครับโดยที่ ต้น Naku Weed จากร้านขายของชำเนี่ยจะ reset ทุกๆสามวันนะครับ โดยแต่ละรอบในการวิ่งเก็บต้น Naku Weed ของผมนะครับจะสามารถเก็บได้ครั้งละ สี่สิบเจ็ด ต้นนะครับโดยที่ไม่นับ อีกห้าต้นจากร้านขายของชำนะครับโดยจุดแรกที่ผมจะเริ่มเก็บเนี่ยคือ warp มาตรงนี้ก่อน ตรงคฤหาสน์คามิซาโตะนะครับแล้วก็มาเก็บสองต้นนี้ แล้วก็ warp ขึ้นมาตรง ศาลเจ้าแกนารุคามินะครับแล้วก็มาเก็บสองต้นตรงนี้แล้วก็ warp กลับมาตรงนี้ทีหนึ่งมาเก็บตรงโซนนี้ แล้วก็ บินมาเก็บตรงนี้อีกประมาณห้าต้นนะครับ ห้าหก ต้นแล้วพอเก็บตรงโซนนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็จะ มา warp มาตรงนี้นะครับมาเก็บตรงนี้สามต้นแล้วพอเก็บเสร็จเนี่ยก็มาเก็บตรงโซนนี้นะครับในโซนเหมือง Tatarasuna นะครับแถวโซนนี้ ก็จะวิ่งมาประมาณนี้ตามลูกศรมานะครับพอเก็บโซนนี้เสร็จเนี่ยก็จะมา warp มาเก็บตรงนี้ต่ออีกสี่ต้นแล้วก็มาเก็บ ตรงนี้ต่ออีกหกต้นก็เป็นการวิ่งจบรอบหนึ่งนะครับโดยที่การเก็บแต่ละรอบนะครับจะใช้เวลาประมาณไม่เกินแปดนาทีนะครับประมาณ เจ็ดถึงแปด นาทีแล้วก็ถ้าหากว่าใช้ สันพ้องธาตุสองลมเนี่ยก็น่าจะประมาณ น่าจะน้อยกว่าเจ็ดนาทีนะครับ แล้วก็ในการวิ่งรอบนี้เนี่ยผมจะเอาบาบาร่ามาด้วยนะครับเพราะว่าในโซนเหมืองของ Tatarasuna เนี่ยมันจะมีสายฟ้าอยู่ซึ่งผมยังไม่ได้เคลียร์ quest โลนะครับมันก็เลย ยังต้องใช้ตัวฮิวเพื่อที่จะไม่ให้ตัวละครหลักของผมตายนะครับ โอเคครับผมก็มาอยู่ตรงจุดเริ่มเก็บต้นแรกแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไปเช็คก่อนครับโดยที่ตอนแรกก่อนผมจะเริ่มเก็บเนี่ยผมมีมีต้น Naku Weed อยู่ในที่ผมเก็บไว้ก่อนหน้านี้มีอยู่เก้าต้นแล้วเดี๋ยวพอเก็บเสร็จรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองมานับอีกทีนะครับว่าเก็บได้รวมกันแล้วเนี่ยทั้งหมดกี่ต้นโอเคเดี๋ยวจะเริ่มจับเวลาด้วยนะครับโอเคเริ่มในสาม สอง หนึ่งโอเค นี่ครับต้นที่สองแล้วก็ warp ไปเลยครับตรงบนศาลเจ้า โอเคพอ warp ตรงนี้เสร็จไปทางซ้ายก่อนครับ มาเก็บต้นที่สาม มาเก็บต้นที่สามเสร็จโดดลงมาตรงนี้นะครับ โอเคโหลด ลงมาตรงมาทางโดดลงมาตรงทางเดินตรงนี้นะครับ โอเคแล้วก็เข้าตรงนี้ไป นี่นะครับอีกต้นหนึ่ง แล้วก็วับกลับขึ้นไปบนศาลเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ทีนี้หันหลังกลับมานะครับ มาเก็บตรงต้นนี้ ตรง นี่ครับ ต้น ต้นต่อไปจะอยู่ตรงด้านล่างนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ทางขวานี้ โอเควาร์ปกลับขึ้นไปบนศาลเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอบนี้หันหลังมาทาง แล้วก็บินมาทางนี้นะครับ ต้นต่อไปจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงเนินตรงนี้ ริมผาตรงนี้ นี่ครับ โอเค แล้วก็ปีนมาตรงนี้ต่อครับ เฮ้ย เฮ้ย จะติดดิ เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย โอเค โอเคครับ อีกต้นหนึ่ง เอ่อ save stamina ปีนมาตรงนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็โดดลงมาตรงนี้นะครับ ต้นถัดไปจะอยู่ตรงนี้ โอเค พุ่งมาตรง แล้วก็ปีนตรงนี้ จะมีอีกต้นหนึ่งนะครับ แล้วก็โดดลงมาทางนี้นะครับ นี่ครับ อีกต้นหนึ่งของโซนนี้ โอเคครับ ไปตรงโซนถัดไปเลยครับ ว่ามาตรงนี้นะครับ หันหลังมา ตรงต้นสายฟ้าตรงนี้นะครับ จะมีอีกสามต้น ระวังฟ้าผ่านะครับตรงนี้ โอเค ต้นที่หนึ่ง สอง แล้วก็สาม โอเค แล้วก็วาร์ปมาตรงนี้ต่อเลยครับ หันหลังมานะครับ แล้วก็พุ่งมาลงนี้ สังเกตลานตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วก็เดินเข้าไปตรงอุโมงค์ตรงนี้ หน้าอุโมงค์จะมีสองต้นนะครับ ต้นที่หนึ่ง แล้วก็ต้นที่สอง โอเค แล้วก็ตรงนี้มีอีกหนึ่งต้นนะครับ ในโซนนี้เราอ่ามันจะค่อนข้างสีของต้น Naku Weed มันจะกลืนหมดแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อน ต้นนี้ต้นหนึ่ง แล้วก็ต้นนี้ต้นหนึ่ง ต้นนี้ต้นหนึ่ง ก็ต้นหนึ่ง ต้นถัดไปจะอยู่ตรงนี้นะครับ สีมันก็ค่อนกลืนกับฉากมากเลยครับ อาจจะมองยากหน่อย ต้นนี้ แล้วก็มาตรงนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ ก็เลี้ยวมาทางขวา นี่ครับอีกต้นหนึ่ง แล้วก็ต้นถัดไปจะอยู่ตรงนั้นนะครับ ตรงต้องว่ายน้ำข้ามไป ต้นตรงนี้ แล้วก็ผ่านพวกฟาทุยไปเลยครับ ไม่ต้องไปสนใจ
どこにいるのか
ต้นถัดไปนะ ต้นต่อไปจะอยู่ในอุโมงค์ตรงนั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน จะได้กันสายฟ้า ประตูตรงนี้ผมทำคลิปวิธีเปิดเอาไว้แล้วนะครับ ถ้าใคร ยังหาวิธีเปิดไม่ได้อยู่ก็ไปดูคลิปผมไว้ได้นะครับ อีกต้นหนึ่งตรงนี้ ข้างในมีสามต้นนะครับ มีต้นที่สอง แล้วก็ต้นที่สาม Electro Gem ตรงนี้ผมยังไม่ได้เก็บนะครับ อาจจะมีแผนไปทำคลิปเก็บ Electro Gem ให้ครบทุกอันนะ โอเค ต้นถัดไปอยู่ตรงนี้ โอเค เก็บกับโล่สายฟ้ามาก่อน แล้วก็ตรงนี้เดินข้ามตรงแม่น้ำตรงนี้ไปนะครับ โอเค ต้นหนึ่ง ต้นถัดไปอยู่ตรงนี้ แล้วก็ผ่านพวกสลามเลยครับ ตรงนี้ต้องว่ายน้ำข้ามไป หรือว่าถ้าตัวละครตัวสูงก็ไม่ต้องข้าม ไม่ต้องว่ายน้ำข้าม โอเค นี่ครับ ต้นถัดไปอยู่ตรงนี้ นี่ครับ <laughs> สีมันเนียนกับฉากมากเลยครับ โอเค แล้วก็อีกสองต้นจะอยู่ตรงนี้นะครับ ต้นที่หนึ่งแล้วต้นที่สอง โอเค โซนนี้เสร็จแล้วครับ มาวาร์ปมาเก็บตรงโซนนี้ต่อ โอเค หันหลังมานะครับ แล้วก็ พุ่งลงมาตรงนี้นะครับ บินมาตรงนี้ โอเค ลงไป ตรงมา ลงมาตรงในอุโมงค์นี้นะครับ ต้นแรกของโซนนี้จะอยู่ตรงนี้ครับ ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองนี่ครับ ต้นที่สามอยู่ตรงนี้ แล้วก็ต้นที่สี่นี่ครับอยู่ตรงนี้ โอเค วาร์ปไปต่อเลยครับ ต่อไปจะอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นวาร์ปจุดวาร์ปสุดท้ายแล้วครับ โอเค หันหลังกลับมา จะอยู่ตรง นี้ ที่แรกของโซนนี้จะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ พุ่งมาเลย ต้นถัดไปจะอยู่ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆกับที่เก็บโล่สายฟ้าตรงนี้ โอเค ต้นที่สอง ต้นที่สาม
行くぞ。
แล้วก็มาทางขวาตรงนี้นะครับ ต้นที่สี่ ขอฮิวกันครับ ต้นที่ห้าแล้วก็ต้นสุดท้ายของรอบนี้ครับต้นที่หกโอเคครบแล้วครับโอเคครับหลังจากที่ผมเก็บเสร็จนะครับก็ลองมานับดูนะครับนี่นะครับก็ ถ้าลบไปเก้าเนี่ยก็ถ้าลบห้าสิบหกถ้าลบไปเก้าต้นจากที่ผมมีตอนแรกเนี่ยก็จะเก็บได้สี่สิบเจ็ดต้นก็ครบพอดีนะครับโดยที่ผมยังไม่ได้ นับเพิ่มอีกห้าต้นนะครับที่จากร้านขายของชำซึ่งถ้าหากว่าเรารวมกับร้านขายของชำด้วยเนี่ยก็จะได้ ห้าสิบสองถ้ารวมทั้งหมดเนี่ยต่อรอบก็จะได้ห้าสิบสองต้นนะครับรวมร้านขายของชำด้วยแล้วก็ถ้าหากว่าใครนะครับต้องการที่จะเก็บเพิ่มแบบรอบเดียวไปเลยเนี่ยให้พอกับการอัพตัวละครเลื่อนขั้นตัวละครถึงขั้นสูงสุดเนี่ยก็ไปขอเก็บ world คนอื่นก็ได้ครับแต่ก็อย่าลืมขอเขาด้วยนะครับว่าเขาจะให้เก็บหรือเปล่าเพราะเขาอาจจะใช้อัพตัวละครของเขาเหมือนกัน ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับหวังว่าวิดีโอตัวนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการหาต้น Naku Weed ไว้ผ่าน quest โลกหรือว่าเอาไว้ใช้อัพเลื่อนขั้นตัวละครโยอิมิยะนะครับ แล้วก็ใครที่ต้องการนะครับจะเปิดหาตู้โยอิมิยะเนี่ยผมก็ขอให้สมหวังเปิดได้น้องกันทุกคนนะครับ <laughs> ก็สำหรับวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ